ออสิ่งเสื่อมองไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นปีนี้ปีหน้าอ,อัคเคเรนตี้มันเยอะจังเลยเนี่ยนะครับก็อาจจะบอกได้ว่าราคาทองคำยังคงมีอั p ไซด์นะฮะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ขาบิสกอฟลุนแรงโอ้ไปแน่นอนราคาทองคำาว่าเราต้องไปรอลุนแล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีภาวะบิสกอฟที่หนักๆเกิดขึ้นไหมเคลื่อนไหวในลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้แหละเออมันจะนอึดอัดนิดนึงนะครับแล้วทีเนี้ยรอแค่ ประเด็นอะไรสักอย่างที่ทําให้ตลาดพุทธพกรวดเงินมันจะไหลามาที่ทองแล้วพอขึ้นไปแล้วเนี่ยผมว่ามันจะเนี่ยไปทาสามเหลี่ยมอีกทีข้างบนจุดที่เรามองว่าจะเห็นราคาทองคำอาจจะ break ทำวิวไายไปได้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงต้นแรกพึ่งแรกของปีหน้าอะไรเงี้ยครับที่เราจ,จะเห็นราคาทองแบบฮุบขึ้นไปแบบอาจจะเป็นช่วงทำวิวไาอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่เกิดขึ้นได้ช่วงที่เป็ดดำเนินการลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง วิเคราะห์จะลึก3สินทรัพย์เดือดทองหุ้นค่าเงินจะพุ่งหรือจะพังในวันอาทิตย์ที่7กันยายน2568กับงานสัมมนาสุดพิเศษท f ่ Back Station on Ground 2025ที่จะรวมตัวนักลงทุนนักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเสียงจริงที่หอประชุมสังเวียนอินทราิชัยชั้น7ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพิเศษงานนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่นั่งมีจำนวนจำกัดลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อสำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ค่ะ นี้ขออนุญาตกลับมาถามคุณภูลถึงเอาลุกที่เป็นข้อมูลซึ่งอาจจะกระทบกับตลาดทองคำในช่วงหลังจากนี้นะคะเรื่องของสงครามการค้าก็ดูผ่านไปแล้วนะคะสำหรับสมรภูมิใหญ่ๆเรื่องของสัญญาณดอกเบี้ยของเฟดก็ผ่านไปแล้วนะคะมีอะไรอีกที่เราจะต้องสับตาดูสำหรับทิศทางทองคำในช่วงที่เหลือของปีนี้บ้างคะคุณภูลครับก็ในมุมของผมเนี่ยเวลาที่เราประเมินเรื่องของตัวราคาทองคำนะ ผมก็จะดูจากปัจจัย2ปัจจัยหลักๆก่อนเลยเรื่องของภาพอัลเทอร์เนตี้ถ้ารู้จากกราฟเนี่ยสิ่งเราให้น้ําหนักก็คืออัลเทอร์เนตี้ในโลกใบน,นี้มันยังมีเยอะอยู่หรือเปล่าถ้าสมมุติเรามองว่าโอเคสิ่งเสเรอมองไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นปีนี้ปีหน้าโอ้ัลเทอร์เนตี้มันเยอะจังเลยเนี่ยนะครับก็จ,จะบอกได้ว่าราคาทองคํายังคงมีอัพไซด์นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็อย่างที่พี่แชมป์บอกอย่างเงี้ยคือเวลามันลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะพอ รอมีคนรอซื้ออยู่เสมอนะครับก็คือพวกบรราดาคาันการต่างๆแต,ต,ต่ที่พี่แชมป์บอกเลยพวกเนี้เขาจะรอซื้อจังหวะที่มันย่อตัวนะครับเขาก็จะไม่ไล่ราคาซื้ออ่เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยจะเป็นแบบสมาร์ทอินเวสเตอร์ในตึ้งที่ว่ารอคอยคอย,คอยไล่ซื้อตอนที่ราคาทองมันปรับตัวลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่าอ่ะโอเคมีคนรอซื้อไปวันนี้ให้แล้วแล้วจะมีใครมาไล่ราคาให้บ้างน,นะครับเราก็เลยไปดูอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะมาทําให้คนไล่ราคาซื้อได้ก็คือ เรื่องของตัว real yield อ่าวันนี้สิ่งเราคุยกันเมื่อสักครู่ก็คือตัวแนวโน้มเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะสูงขึ้นไปอีกได้บ้างอ่ะ eventually ต่อให้มันค่อยๆปรับตัวลงมาแต่มันก็ถือว่าสูงขึ้นจากอดีตที่ผ่านมาขณะเดียวกันเฟดอาจจะเริ่มมีการทยอยลดดอกเบี้ยมากขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย real yield เองก็มีแนวโน้มจกปรับตัวลงมากขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทําให้ราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นต่อได้อ่าอย่างเช่นในมุมของผมเนี่ยผมก็จะมองว่า สองเดือนของปีนี้นะครับช่วงสิ้นปีหรือต้นปีหน้าอาจจะพอได้เห็นนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นปุ๊บต้องมาลองรูกันแล้วว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยมันยังมีปัจจัยอะไรเพิ่มเติมบ้างเพราะว่าสมมุติถ้าเรามองว่าเฟดเนี่ยอาจจะจบรอบการลดดอกเบีย้ยภายในครึ่งแรกของปีหน้านั่นแปลว่าในเรื่องของพวกเรียวยูต่างๆเอ๊ะมันอาจจะจบแล้วหรือเปล่าจากที่มันค่อยๆลงมาอาจจะค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นไหมถ้าสมมติเฟดเริ่มบอกว่าไอมองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับเศรษฐกิจโอเคขึ้น แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยเพิ่มเตินนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงกับตัวราคาทองคำในช่วงใสเซว่าครึ่งหลังของปีหน้าละกันอันนี้เราพยายามมองข้ามอบไปถึงปีหน้าเลยนะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะของตลาดการเงินว่าอยู่ในช่วงของ risk on risk off ไหมนะครับผมว่าวันนี้จุดหนึ่งที่หลายคนเริ่มมีความกังวลแล้วเราเห็นในช่วงที่ผ่านมาคือ,อ positioning ของคนในตลาดวันนี้ค่อนข้างจะเป็นฝั่งที่ลอง risky asset อย่างเช่นหุ้นอเมริกาเนี่ยสูงมาก แล้วก็จะมีในมุมของอมุมมองของเ d g e f u ันช่วงหลังๆเนี่ยมีการช็อตพวก volatility หรือ Wix Index ของสหรัฐเนี่ยช็อตในระดับที่เป็นสูงไปหมดการระดับหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่ทุกคนต่างมั่นใจว่าเฮ้ยยังไงภาพท,ทุกอย่างมันต้องสวยหรูดูดีความมันผัวมันไม่น่าจะรุนแรงมากคนเลยกล้าชอ็อตโวเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีปจัจจัยอะไรอย่างที่เป็นความเสี่ยงโวตรงเนี้ยระเบิดเลยนะครับเรียกว่ามันจะเป็นแบบ ท้งในมุมที่คนเนี่ยลงพุ้นเยอะเกินไปก็ต้องมีการเซ์ออฟบนที่พุ่งสูงขึ้นมันก็ต้องมีคนที่ช็อตโวลและโดนระเบิดเข้าไปอันนี้นจะทําให้พอมันผัวในตลาดการเงินมันอาจจะสูงขึ้นแล้วปกติเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงระยะหลังนะครับจากงานวิจัยนะราคาทองคําเองเนี่ยจะค่อนข้างเซนซิทีฟกับจังหวะที่ตลาดมันมีความผันผวนสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะใน,นช่วงที่ตลาดมันริสออฟหนัก ไม่ใช่แบบว่าตลาดหุ้นลงแบบหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เงี้ยมันอาจจะไม่แบบเห็นภาพมากแต่ถ้าเมื่อะไรก็ตามที่ตลาดรีสปอนสรุนแรงโอ้โหไปแน่นอนราคาทองคำเพราะอันนี้คือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ถ้าถามว่าจะมีอะไรช่วยราคาทองคำได้ผมว่าเราต้องไปรอรุนแล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีภาวะ risk off ที่หนักๆเกิดขึ้นไหมเช่นตลาดปรับฐานสักรอบนึงอ่ะเพราะตอนนี้คนมัน risk on กันเต็มที่เหลือเกินก็ถ้าอย่างเงี้ยก็พอช่วยราคาทองคำได้แต่ในทางกลับกันนะครับคุณวีตาผมมองว่าเราก็ต้องระวังแล้วถ้าเกิด เป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยยังริสปอนกันต่อได้เช่น n อ็นวีดียงบดีเลยอ่ามาผลก็ยังไปต่อกับทีม AI s ซีม a คอลเตอรอ่ราตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทําให้ราคาทองคำเนี่ยมันก็อาจจะพอไซส์เวกอัพอย่างที่วิชเชมบอกได้แต่ว่าเขาก็จะปรับตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปมันก็จะแบบอึดอัดนิดนึงในมนุมของราคาทองเพราะว่าจะขึ้นไปเลยมันก็โอ้โหตลาดมันก็ริสออน มันก็จะทําให้บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยทยอยเทปโปรฟิตดีกว่าอันนี้เงี้ยนะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคงต้องรอดูพวก risk sentiment หรือบรรยากาศในตลาดการเงินประกอบไปด้วยละกันนะครับค่ะแทร็กเก็ตที่คุณพูลมองไว้สําหรับทองคําในปีนี้คือเท่าไหร่คะก็จริงๆอาจจะมองเรนประมาณสัก3 4 0 0 5 0 0 3,500ก็คือไฮเดิมแหละไฮเดิมที่เขาทําไปในช่วงของปีนี้อย่างที่พี่แชมป์บอกนะครับส่วนตัวเนี่ย ผมอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้มองอตัวอัพไซต์ของราคาทองเยอะเยอะไปมากนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเรา,าจ,จะมองว่าเรื่องของตัวแนวโน้มดอกเบี้ยเฟดเนี่ยอาจจะมีความลังเลใจยอยู่นิดนึงนะอาจจะยังไม่รีบลดดอกเบี้ยปีนี้แต่จะลดได้เยอะขึ้นในช่วงของปีหน้าเพราะนั้นจริงๆเนี่ยจุดที่เรามองว่าจะเห็นราคาทองคําอาจจะเบร a k ทำ new high ไปได้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงต้นแรกครึ่งแรกของ ปีหน้าอะไรเงี้ยครับที่เราจ,จะเห็นราคาทองแบบปุ๊บขึ้นไปแบบอาจจะเป็นช่วงทำนิวไฮอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่เกิดขึ้นได้ช่วงที่เฟดดำเนินการลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับค่ะส่วนมุมของคุณแชมป์บ้านนะคะคุณแชมป์เนี่ยอ,อินโทรเมื่อแต่ต้นแล้วนะคะว่าคือคาดว่าจะได้เห็นนิวไฮนะคะคาดว่า3,500จะไม่ยากในการที่จะได้เห็นอีกครั้งในปีนี้นะคะคุณแชมป์บอกว่าคืออะไรที่จะเป็นตัว จุดพลุหรือว่าผักดันให้ทองคําในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะอีกประมาณสองสามเดือนเนี่ยขึ้นไปได้ต่อถึงขั้นนิวไฮจากปัจจุบันที่เราขึ้นมาแล้วนะคะประมาณยี่สิบแปดเปอร์เซ็นช่วงพีกพีกแล้วก็ขึ้นมากกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ลค่ะครับผมก็จากที่คุณพูลพูดไปเมื่อกี้นะคบว่าตลาดยังอื่นนะครับมันยังเข้าได้หรือเปล่าซึ่งเ่อวันที่คุณพูลพูดไปเมื่อกี้ว่าหลายๆอย่างโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นมาทําจุดพีคฝูงฝุดในรอบแบบ เกือบจะในประวัติศาสตร์เลยนะครับเหมือนผมจําคิดเร็วๆเ,เมื่อเช้าเหมือนจะเห็นข่าวแวบๆอยู่ในจุดเรียกว่าอะไรอะโอเวอร์โอเวอร์บอมั้งตั้งแต่นับตั้งแต่ .com อะไรตอนนั้นซึ่งก็เป็นจุดท,ที่ว่าอันตรายเหมือนกันทีเนี้ยถ้ามันมีซึ่งตลาดเนี้ยต้องบอกว่าค่อนข้างอ่อนไหวนะโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐถ้ามันมีข่าวอะไรร้ายไม่ดีมาเมื่อไหร่อันเนี้ยมีสิทธิ์กระชากราคาทองที่ไซเวย์อยู่ตอนนี้อาจจะขยับเพาะขึ้นไปเลยแล้วพอทองคําขยับเนี่ยอ้างอิงจาก ราคาที่ผ่านๆมาในหลายๆปีนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีการาฟอันนี้อันนี้อาจจะเป็นราคาทองไทย,ยนะแต่พฤติกรรมคล้ายๆกันคือขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะไซด์เวเป็นสามเหลี่ยมหรือริมอย่างเงี้ยในทางเทคนิคนะไปเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งขยับเ็าจะอัพขึ้นไปอีกแล้วก็เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆถึงจุดนึงแล้วเขาจะเนี่ยพักฐานเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้อีกเรื่อยๆเลยคือแทบไม่มีจังหวะที่จะเป็นดาวนน้มขาลงลงมาเลยนะครับคือมีแต่ขึ้นแล้วก็พักช่วงเนี้ยอยู่ในช่วงพักอยู่ ออแล้วถ้าจะลงเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่อะไรมาทําให้ลงได้บ้างก็ต้องย้อนกลับไปแบบใส่อินเวอร์ดกับทุกปัจจัยก่อนในนี้เลยนะครับก็คือทําแบบยกเลิกทุกภาษีอ,าอยู่ดีดีเฟดขึ้นดอกเบีย้ยหรือเงินเฟอ้ออยู่ดีดีลดลงซึ่งอ้างอิงจากเอาเฉพาะภาษีของคุณทาก็ได้มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เงินเฟอ้อมันจะลดลงนะครับดังนั้นทองคำเนี่ยอย่างที่คุณภูนพูดไว้อย่างน,น้อยที่สุดมันก็ต้องไซด์เวย์ขยับขยับอยู่แถวนี้เพียงแต่มันจะอึดอัดนิดนึง พอดีอันนี้เป็นกราฟออทองคาแท่งเก้าหกห้าบ้านเรามันก็เลยดูแคบหน่อยแต่ถ้าเป็นสปอตมันจะกรอบมันจะกว้างกว่านี้แต่มันก็เคลื่อนไหวในลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้แหละเออมันจะอึดอัดนิดนึงนะครับแล้วทีเนี้ยรอแค่ประเด็นอะไรสักอย่างที่ทําให้ตลาดหุ้นทบกลัวเงินมันจะไหลามาที่ทองแล้วพอขึ้นไปแล้วเนี่ยผมว่ามันจะเนี่ยไปทำสามเหลี่ยมอีกทีข้างบนนะครับแบบตัดต่อเอาไปปักตรงปลายนี้ได้เลยละนะแนวก้อน,นี้ไปปักนี้ได้เลยนะเพียงแต่มันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่อันนี้เรา ตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป้าตามที่แบงก์แอให้มาหรือในทางเทคนิคเราวัดไปมันอยู่ประมาณแถวแหนะครับค่ะทีนี้คือฝั่งที่กลัวทองลงนะคะสายแบริชทองเนี่ยเขาก็จะกลัวสิ่งที่เป็นแรงกดดันจากทั้งเรื่องของสงครามจะจบนะคะสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภยัยอาจจะไม่ค่อยเพอร์ฟอร์มกลัวเรื่องของเงินเฟ้อจะสกัดไม่ให้เสร็จนั้น ลงดอกเบี it, ้ยนะคะแล้วก็อาจจะทําให้ตลาดหุ้นขึ้นไปด้วยนะคะในช่วงที่ริสออนมากๆนะคะทองก็จะไม่เ e อร์ฟอร์มแล้วก็อาจจะเจอแรงขายเยอะเพราะว่าคือที่ผ่านมาขึ้นไปเยอะนะคะฝั่งของดาวไซด์เนี่ยมันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนคะกุญแจคะการปรับฐานของทองแรงๆหลักร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญหรือมากกว่านั้นมันเกิดขึ้นได้ไหมเกิดได้แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนั่นคือโอกาสในการซื้อนะครับจริงๆมีลูกค้าบางคนก็ได้ช่วงนี้มาอย่างที่บอกไปเรามี ผู้ซื้อรายใหญ่รอช้อนอยู่นั่นคือธนาคารกลางนะครับหลายๆคนก็ตอนนี้มันอยู่กลางก่อพอดีถ้าถ้าให้ผมแนะนํานะนักลงทุนผมขอผมขอแบ่งเป็น2กลุ่มคือกลุ่มที่ซื้อเก็บกับเก็งกำไรซื้อเก็บเนี่ยผมขอแบ่งซอยย่อยคุณ,ค,ณ,ค,ณคุณหนึ่งกลุ่มหนึ่งคุณดีซเซไปเลยอีกกลุ่มที่1.2คุณอาจจะทำ ocation, แอ s e t a l l ลูเคชันก็ได้เออสมมุติว่าคุณอาจจะยังอืน่นอะเท่าไหร่ไม่รู้แหละคุณใส่ทองไปฟิกไว้สัก 50%อย่างเงี้ยคุณก็ฟิกไปเรื่อยๆนะครับแต่คุณอาจจะลดสัดส่วนทองลงมาหน่อยอาจจะปเป็นเรื่องของหุ้นนิดนึงเพราะตอนนี้หุ้นม,มันร้อนแรงนะครับส่วนกลุ่มที่เก็งกําไรเนี่ยอ,อ,อ้างอิงจากชาร์จเมื่อกี้ก็ได้ตอนนี้มันแกว่งมาอยู่กลางกอบพอดีคุณตั้งใจจะซื้อเท่าไหร่คุณเข้าไปเลยครึ่งหนึ่งไปรอปล่อยโซนข้างบนแล้วอาจจะแบบติดติด,ปดปไปนวอีกนิดหน่อยไปไล่ตามหายขึ้นไปส่วนเงินที่เหลืออีกครึ่งล่างคุณ เอาไว้ทยอยซื้อเวลามันลงมาใกล้ๆกรอบล่างนะครับซึ่งกรอบมันออจากสปอตเนี่ยมันก็จะมีแถวๆสามร้อยถึงสองร้อยเหรียญเนี่ยเป็นจุดที่อาจจะเก็บก็ได้เงินที่เหลือครึ่งนะคุณมาลอเก็บเนี่ยโซนสามพันสองร้อยสามพันสองร้อยนะครับส่วนเงินที่ที่เข้าไปแล้วครึ่งเนี่ยคุณไปปล่อยแถว high <S <S ๆไฮได้เลยนะครับใกล้ๆจริงๆสามพันสี่ร้อยออกได้ไม้หนึ่งแล้วนะอีกไม้หนึ่งคุณไปรอปล่อยแถวๆสี่ห้าศูนย์ถึงห้าร้อยก็ได้นะครับเพราะการที่ตลาดไซเวงเนี่ยมันก็เป็นเป็นอีกโอกาสหนึ่งเหมือนนกัที่เราจะ สร้างกระแสเงินสดจากการเหวี่ยน,ข,นขึ้นลงขึ้นลงของราคาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมันก็จะเหมาะกับนักลงทุนบางบางกลุ่มที่เขา,าแบบต้องการกระแสเงินสดนะครับแล้วก็ค่อยเอาเงินไปลงทุนใหญ่ๆใ,ใ,ในอะไรอย่างอื่นนะครับหรือทองนี่แหละเพียงแต่รอรอรอบดีๆสักทีหนึ่งนะครับโอเคแสดงว่าอาจจะมีตงหวะถอยแรงๆให้ซื้อหรอคะัคุณแชมป์คะแล้วมันควรจะเป็นช่วงอาจจะมีนะครับก็เอ่ออาจจะเป็นช่วงที่ รักเซียอาจจะดิวกับโยเกิมสําเร็จอะไรประมาณนั้นนะครับหรือแบบมีข่าวดีกับทางหุ้นมากๆอ่าเงินมันก็อาจจะไหลเอาจากทองคาไปนะครับแต่ลงมาอย่างที่บอกมีผู้เล่นรายใหญ่รอเก็บอยู่นะครับโมสูงสู่1ล้าน subscribers เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้และสับสุุนเพิ่มเติมนะคะด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ